แล้วบอกใครนะเอาหัวน้ำมันอะไร
อ๋ออันนั้นอ่ะคือคบ อันนั้นคบกัน
โอ้
ได้4 เดือน
เออฮะ
อืม
แล้วเขาทำธุรกิจที่แบบส่งน้ำมันอะตามปั๊มน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นธุรกิจอะค่ะ
เออ
เขาก็มาอันนั้นก็เปย์แหละเปย์ที่ว่าเขาก็มาถมที่ถมทางให้บ้านเราเราจะสร้างบ้านใหม่ที่อ่างทอง
อืม
เออ
เขาก็หมดไปหลายล้านอยู่ในภายใน4 เดือนเลย <laughs>
<laughs>
แต่เราก็ยังยืนยันจริง
4 เดือน
อ่า
อ่ะ จนแบบว่าเขาก็ซ่อมบ้านทำบ้านให้เราได้ประมาณครึ่งหลังอะ
ครึ่งหลังละ
โอ้โห
ครึ่งหลังแล้วแต่อีกครึ่งหลังหลังเนี่ยเรามีคนอื่นอะไรเงี้ย
เอาเรา
ตอนนั้นชีวิตอาจจะดวงตกไงพี่ เพราะว่าเราไม่เลือกคนรวย <laughs> เราไปเลือกคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
4 เดือนเอง
ค่ะ
หมดไปเป็นล้าน
อุ้ยหมดเกือบ4 ล้านได้มั้ง
โอ้โห
โอ้ย
ประมาณเนี้ย
โอ้เดือนละล้าน
สวยจังวะ
แต่เราไม่ได้ขอนะพี่แพทเราก็จะพูดแค่ว่าเอ๊ะ
เออ
โอ้ไหนสอนดิอ่ะสอนสิอ่ะ
ไม่ใช่คือเราเนี่ยเป็นคนขี้บ่นอยู่แล้วแล้วเราเป็นคน
เออ
อืม
ขี้งกใช่ไหมเวลาเราจะใช้ตังอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราคบกับผู้ชายคนเนี้ยเราคุยกับเขาอยู่เราก็ต้องพูดให้เขาฟังว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาดูนะถมที่อีกแล้วโอ้โหถมที่แล้วต้องใช้เงินตั้งเยอะล้านกว่าบาท
เออ เออ
โอ้เหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่ะแล้วเขาก็เปย์เราเองเราไม่ได้ตั้งใจขอ
เออ เออ
เดี๋ยวต้องจำเทคนิคนี้ก่อน
เราบ่น
เอ๊ะกระเป๋าเนี่ยกระเป๋าเราก็ต้องใช้นะไว้ออกงานมันก็ต้องมีนะ
แต่บางคนเราบ่น ต้องมีแต่บางคนเราก็บ่นทุกคนเราก็จะได้แค่2 คนนี่แหละ
อ่าแต่เราบ่นทุกคน
บ่นทุกคน
บน
แต่ตอนนี้เราไม่มีคนให้บ่นเลยเนี่ย
ไม่มีค่ะ
มีสิคุณอะมีแต่ทางเนี้ยไม่มี
นี่
อ๋อพี่ไม่มีเลย
อะไรครับ
ไม่มีเลย
เออ
ทำหน้า
ดีแล้วแหละทำงาน
<laughs> จะได้ไม่ฟุ้งซ่าน <laughs> ไม่ได้ไอหัวน้ำมันที่ว่าเนี่ยเออมันเกิดขึ้นได้ไง
ค่ะ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวบ้านเราเสร็จอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะเอาหัวจ่ายน้ำมันอ่ะที่เป็นแบบตามปั๊มเห็นปะเขาจะมาไว้หน้าบ้านเลยเวลา
เออ
อืม
จะออกไปไหนแล้วน้ำมันจะหมดหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่พออะไรเงี้ยเขาจะเอามาให้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ขนาดนั้นเหรอ
เป็นเราเราเลือกคนนี้แล้วเนี่ย
เออ
ตอนนั้นอายุเด็กด้วยตอนนั้นมัน22 23ประมาณเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าวันนั้นเราสนุกไงเราไม่ได้คิดถึงอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม
อือหือ
เนี่ย 22 23เนี่ยเดี๋ยวจ่ายค่าน้ำมันเวลาไปเติมปั๊มนี่ยังไม่ได้เลยเนี่ยตอนนี้
เด็กปั๊มมาวิ่งตามรถทวงอยู่นั่นแหละบอก
ได้
<laughs>
ลืม5 บาท10 บาทมันยังไม่ยอมเลย
ไม่ยอม
นี่คุณหัวจ่ายอยู่หน้าบ้าน
ใช่อ่ะ
โอ้
โอ้โห
เอามาเลยป่ะเอามาเลยป่ะมาตั้งเลยป่ะ
บ้านยังไม่เสร็จไงคะอา
อ๋อ
เขาพูดว่าเดี๋ยวจะเอามาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในระหว่างนั้นที่เขาคุยกับเราประมาณ4 เดือนนะเขาก็ดูแลเราดีดูแลที่แบบว่าไม่ได้ดูแลเราคนเดียวนะคะคือเขารู้ว่าเรามีพี่สาวพี่เขยอะไรเงี้ย
หืม
เวลาพี่สาวก็บ่นว่าเดี๋ยวจะไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยบ่นมีไลน์กรุ๊ปไว้ให้บ่นให้เขาฟังอะไรเงี้ยพี่เขาก็ส่งรถตู้มารับคนขับรถตู้มารับพี่สาวไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยดูแลค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
บน
จริง
แล้วตอนนี้คนนั้นอยู่ไหนละ
กระบวนการ
ๆเขาก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละพี่แต่เขาก็มีแฟนแหละมีแฟนใหม่อะไรอย่างเงี้ยไปละ
อ่า
อืม อะไร4 เดือน4 ล้านกว่าเองเออ
ค่ะ
เออไม่เองนะคะคุณอา
เอง ไม่ เองนะไม่เองโอ้โห
แบบแสดงว่าเราก็ต้องเป็นคนสวยขนาดนี้
ไม่หนูว่าเป็นพื้นเพของคนที่เข้ามาหาเราด้วยจริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่แค่เราคนเดียวเขาเปย์ทุกคน
อืม อืม
อ่ะ
เขาเปย์ทุกคนค่ะคุณอาก่อนที่จะมาคุยกับเราอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เปย์คนอื่นอุ้ย10 ล้าน20 ล้านเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ก็มี
อ
เป็นสายเปย์อยู่แล
อะไรอย่างเงี้ยใช่เขาเป็นสายเปย์อยู่แล้วหนูว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเราหรอกอามันเกี่ยวกับที่ว่าคนที่เข้ามาหาเราพื้นฐานเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง
้ว อืม
อืมเขาเป็นคนใจกว้างว่างั้นนะ
ค่ะ
อืม
ใจบุญสุนทานเนาะ